สวัสดีครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิกนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่นะครับ เครื่องนี้ iPhone สอง นะครับ Note ทู นะฮะ ไม่ใช่ iPhone Note ทู ครับ เครื่องนี้เป็น Note ไฟว์ Note ห้า นะครับ แต่ว่าทุกคนเคยเจอปัญหาไหมครับ ปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะโอนย้าย Contact ยังไง โอนย้ายข้อมูลกันยังไงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการโอนง่ายๆนะครับ โดยใช้แอปนะครับ นี่ฮะ แอปตัวนี้นะฮะ Smart Switch นะฮะ ต้องดาวน์โหลดไว้ทั้งสองอันนะครับ อันนี้คือเครื่องเก่านะครับ เดี๋ยวต้องกดที่เครื่องเก่านะฮะปึ๊บอ่า อันนี้เขาจะถามนะครับว่า เครื่องนี้จะส่งหรือจะรับนะครับ อันนี้คลิกเป็นส่งนะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับ อันนี้ เขาจะค้นหานะครับมันเราจะต้องมาเปิดเครื่องนี้นะฮะ อ่า แล้วก็กด ปึ้ง อ่า ไร้สายนะครับ ไร้สาย กดคำว่ารับ ปึ้ง Android นะครับ อืม นี่เดี๋ยวเขาเชื่อมต่อกันนะครับ คลิกกันหน่อย ตึ้ง กดเชื่อมต่อ อ่า เขาจะบอกรหัสขึ้นมาแล้วนะ ศูนย์หนึ่งสาม อ่า เชื่อมต่อ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยเนี่ย ก็จะขึ้นมานะครับ ว่าจะให้ ส่งอะไรบ้างนะครับ นี่ ถ้าติ๊กออกนะครับ ที่ผมเปลี่ยนเพราะปัญหานี้ครับ เครื่องเก่าเขามักจะ error นี่นะครับ ถ้าติ๊กออก ถ้าจะเอาก็ติ๊กเข้านะครับ นี่ก็มีให้เลือก เยอะเลยครับ มีตั้งแต่ Contact นะครับ ข้อความปฏิทินที่เราตั้งไว้นาฬิกาที่เราตั้งไว้ต่างๆนานาครับ หรือแม้แต่รหัส Wi-Fi นะครับ รูปภาพนะครับ วิดีโอ วันนี้ผมจะเอาเฉพาะ รูปภาพนะครับ อันนี้ผมไม่เอานะ เพราะว่าผมโหลดไว้แล้วนะฮะ ใครที่จะเอาก็แล้วแต่นะครับ นี่เป็น Contact นะครับ อลองคลิกปึ้งไปดู สามารถเลือกได้นะครับ ผมก็จะเอาเฉพาะ ในส่วนที่ผมต้องการก่อนนะฮะ ไม่เอา สามารถแบบเลือกเจาะลึกได้เลยนะฮะ นี่จะเอาอะไรนะครับ อืม เอ่อ คาเมล่าห้าดาวน์โหลดสอง Edit Alignment Line อ่าสมมติว่าผมจะโหลดอันนี้นะฮะ ตึ้ง อันนี้ไม่เอา แต่วันนี้ ตึ้ง นี่นะฮะ นี่ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ แล้วกดเรียบร้อย ตึ้ง กดส่งครับ ปึ้ง อ่า นะครับ อ่า ดูฝั่งนี้ ปึ้ง อ่า รับ ปึ้ง อ่า มาแล้วฮะ เรียบร้อย ส่งภาพกัน ปึ้ง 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 นะครับ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ไป นะครับ ใครที่โหลด contact ก็โหลดไปนะครับ อันนี้ผมโหลดเฉพาะภาพให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆสำคัญคือ contact นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะมานั่งเมมใหม่นี่ก็ใช่เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ โหลด อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดแอปปึ้ง ปิดแอปปึ้ง ดูภาพครับที่ส่งมาเมื่อกี้นะฮะ โอ้ผมก็ใช้ยังไม่ทันคล่องนะ อ้าว แกลเลอรี่ อ่า มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ที่เราอัปโหลดมาเมื่อกี้ นะครับ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆที่สำคัญคือ Contact นะครับ ก็สำหรับวันนี้นำเสนอเป็นแค่นี้ครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายคลิก สวัสดีครับผม